สวัสดีพี่น้อง วันนี้วันที่ 3 เมษายน 2568 เดินมาเลคอนเก่ามาพบ ไอ้รังแล้วเป็นผึ้งไม้กัน <coughs> มาอยู่ประมาณ 7 วันหรือว่า 10 วัน ว่าน้ำก็เริ่ม มงๆน้อยๆเลย เป็นรังเลย ตอนนี้ก็เป็นคอนเก่ากัน ตอนเดิม2-3 ปีก่อน เคยมาจับ นี่ผมก็ทำเครื่องไม้เลย โยตอนก็โอบไม่รอบตอนนี้ตอนนี้อยู่แต่ก็เอาไม่ได้ ใช้ถ้อยขึ้นไป ว่าน้ำกันได้แล้วละ โอเคครับผม